ผมได้รับข่าวมาจากพี่เบียร์ว่ามีตัว rare item อยู่ที่นี่
ครับ
โคตรกริป
กิฟอยู่ข้างในฮะ สวยอยู่สวยสวยมาก
สวยสวยสวยคุณผู้ชมดูเบาะอันนี้เบาะเดิมป่ะหรือว่าไม่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อ๋อแต่คือเก็บรายละเอียดมาสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใน อี พี นี้ผมมาอยู่กับเจ้าของอู่ครับ ขอนแก่นเทอร์โบนี่พี่กำลังเข็นรถเข็นรถอยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่สาครครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดีผมได้รับข่าวมาจากพี่เบียร์ว่ามีตัว rare item อยู่ที่นี่หนึ่งคันผมใช้คำว่า rare item เลยได้ไหม
แล้วเหรอมันธรรมดาธรรมดารถเที่ยว
มันธรรมดาแต่ว่ามันก็ไม่ได้หาง่ายใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คันนี้คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยหกป่ะหนึ่งศูนย์หก
ใช่ร้อยหกครับ
หนึ่งศูนย์หกแท้
อ่า แท้
แท้เลย
อ่า
โหยังสภาพยังเดิมๆราคาตอนนี้ในตลาดหลายแสนเลยนะพี่
ก็ห่วงมากนะครับเนี่ย <laughs> กว่าจะได้มาด้วย
<laughs> กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเดี๋ยว
ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
ผมเลยต้องต้องแอบมาดูที่นี่ก่อนคันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่พี่พี่สาครคันนี้
เอ่อช่วงล่างเอ้ยพวกอะไรเลยยังเดิมหมดเลย
ช่วงล่างเดิมทุกอย่างเดิมหมดอ่ะก้มมาดูหน่อย
อ่ายังเดิม ฮะแต่ว่ามันจะมียกแค่แหนบยกสี่นิ้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็พวกคานพวกอะไรก็ยังเป็นของตัวเองหมดเลย คือ LN 106 หมด
ทุกอย่างเป็น
ทุกอย่างยังเดิม
เดิมหมดเปลี่ยนแค่โช้คอัพเป็นโอแมน
ใช่ฮะ โช้คอัพ กับแหนบ
แหนบ
อ่า
แหนบเป็นโอแมน
โอแมนฮะคือชุดโอแมนมาชุดหนึ่งเซตหนึ่ง
อันนี้ใส่มันก็ยกขึ้นไปประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วโดยสี่นิ้วอ๋อชุดนี้อ๋อชุดนี้สี่นิ้ว
สี่นิ้ว ใช่ครับ
ชุดนี้สี่นิ้ว
อ่า
รถเดิมมาก
เพราะเราเน้นแบบบางทีก็ใช้งานด้วยอะฮะ
ครับ
เที่ยวด้วย
อ่าปกติ
ลุยได้นิดหน่อย
ต้องถามพี่สาครปกติรถคันนี้ใช้ทำอะไรบ้างพี่
ผมก็ใช้งานแล้วก็ไปออกทริปนะครับ
ครับ
มาถ้าถ้าทริปไหนที่มาดูแล้วคือไปแบบไม่โหดมาก
ครับ
นะครับ เพราะว่ารถไม่ได้แต่งเยอะ
อืม
อ่า
อืมเครื่องยนต์
ก็มีแค่เครื่องยนต์ก็คือ ก็ยังเดิมอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเกาะหอยติดเทอร์โบให้ชุดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ขออนุญาตเปิดฝาโปร่งให้ดูหน่อยพี่
ได้เลย
เครื่องเป็น สาม แอลใช่ไหมครับ
ยังสามยังเดิมๆฮะ สาม แอล ตัวคู่ตัวเขาเลย
อ่า เครื่อง สาม แอล เซ็ตเทอร์โบเครื่อง สามแอล
ใช่
นี่อ่ากี่ซีซีพี่
อ่าสองพันแปดร้อยซีซี
สองพันแปดซีซีเทอร์โบอะไรเอ่ย
สองพันแปดร้อยเทอร์โบใช้เป็นอ่า ที เอฟ ศูนย์หกฮะ
ทีเอฟศูนย์หก
ตัวนี้ ครับผม
เทอร์โบลูกนี้มัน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 มาจากไหนพี่เดิมๆแล้วของมันเป็นของ
อ่าถ้าเดิมมันเป็นของรถ
พวกหกล้อ
พวกหกล้อเขาเรียกว่าสไตล์ปั๊มสาย
อ่าแล้วพวก
ปั๊มโซล่าพวกนี้ก็ทำครับทำอยู่ทำนะ
พวกปั๊มปั๊มโซล่าทำไหม ทำไหมเออได้
ตัวนี้ก็สิบสองมิล
ได้ขยายไหมอ่าเป็นสิบสองมิลนี่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ฝั่งนี้
ขยายแล้ว ใช่ครับ ก็พอไม่งั้นก็วิ่งไม่ไหวครับ มันล้อโต
อ่ามันต้องเค้นใช่ไหมพี่
ต้องเข็นอ่าด้านนี้ก็คือถ้าทำแบบนี้เราก็คือขี่สบายสบาย
ครับ
อ่า ขับสบายสบาย
ล้อพี่ใช้ขอบเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นเอ่อขอบสิบเจ็ดครับ กระทะผ่า
ล้อขอบเจ็บกระทะผ่าอ๋อ
ใช่ ผ่าเองทำเอง
ผ่าเองด้วย
ใช่ หมายถึงว่าให้ลงกลึงกันแหละครับทำอ่าแต่ว่าก็คือตัวนี้มันเป็นของวีโก้
ผ่าแล้วก็ อ๋อแต่คือแต่คือไม่ได้ส่งใครนะ ครับ
เอ่อเดิมๆจากวีโก้ฮะ
ครับ
ครับผม ยาง บี เอฟ
ยาง บี เอฟ ยางมัดด้วย
ครับผม
ยางแพงซะด้วยพี่
ครับยางมัด
<laughs> ยางโคตรแพงเลยตัวมัดตัวนี้
สองแปดห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด
อ่านี่มันไซส์ Raptor เลยนี่พี่อันนี้เหรอพี่ไซส์เดียวกับ Raptor เลยแต่เป็นยางตัวเอ่อ ยางมัด
ยางมัดหน้า
นะครับเป็น เค เอ็มทรี โอ้โหโคตรแพงนะพี่ยางชุดนี้
ใช่
นี่โช้คอัพเป็น Old Man Emu ครับ
มีหมู
Old Man Emu ครับจากออสเตรเลียก็ชุดเดียวใส่วิ่งเพลินๆ
ครับผม
ไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องปรับเซ็ตช่วงล่าง
ใช่ครับ ก็คือชุดเดียวจบเลยใน feel ของเราที่เราขี่อ่ะฮะคิดว่าน่าได้
ครับ เฮ้ยพี่ถามหน่อยนี่สีเดิมสติกเกอร์เดิมปะเนี่ย
ก็คือสีทำใหม่แต่ว่ามันเป็นของเดิมมันแหละครับ เออ
อืมอืมแต่ทำใหม่เก็บรายละเอียด
เออ ทำใหม่เก็บรายละเอียดเฉยๆ
เก็บรายละเอียดทั้งหมด
ครับผม
แปดสิบเก้าแรงม้าไม่ใช่แล้วล่ะตอนนี้ใส่หอยเข้าไปนี่น่าจะมีร้อยกว่าละ โอ้ยังยังทรงเดิมๆอยู่เลยขออนุญาตเดินเดินดู
ได้เลย
รอบๆรถนะพี่
เก็บได้แค่นี้แหละครับ กว่าจะได้แบบนี้นะสองปีนะครับ
สองปีใช่ไหมพี่
ใช่กว่าจะทำออกมา <laughs> ผมผมรอขับอยู่เนี่ย
มันเป็นรถที่ชาว offroad ใฝ่ฝันว่าถ้าถ้ามีกระบะก็ต้องเป็น
เป็น LN หนึ่งศูนย์หกฮะ
LN หนึ่งศูนย์หก กันชนของอะไรครับพี่ทำเองหรือเปล่าหรือสั่งมา
เออ แม่สั่งมาฮะ แต่จำค่ายไม่ได้แล้ว
สั่งมา
ค่ายไหนไม่รู้ มันมีเซตหนึ่ง
โหนี่โคตรเดิมเลยคุณผู้ชม
เดิมให้เธอ
ทรงแบบเดิมมาก
ใช่
ข้างในกระบะก็โหไม่มีรอยบุบแบบพี่ไม่ได้บรรทุกอะไรเลยใช่ไหม
เอาเพิ่งทำเพิ่งทำขี่ได้ประมาณปีกว่าๆมันก็เลยยังไม่ค่อยช้ำมาก
อ๋อ ยังไม่ค่อยช้ำ
อ่า ข้างในก็เปลี่ยนเป็น
นี่ หนึ่งศูนย์หกหัวเดียวโอ้โห
นะครับ
โคตรกริป
กิฟอยู่ข้างในฮะสวยอยู่สวยสวยมาก
สวยสวยสวยคุณผู้ชมดูเบาะอันนี้เบาะเดิมป่ะหรือว่าไม่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อ๋อแต่คือเก็บรายละเอียดมา
ในนี้ไม่เดิมก็มีเบาะกับพวงมาลัย นอกนั้นเดิมหมด
นอกนั้นเดิมหมด
ใช่
ผ้าหลังคานี่เป็นหนังมาอยู่แล้วถูกไหมพี่
ก็เดิมอยู่แล้วครับเดิมของมันเลย
เป็น เป็นเดิมของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ บางดงบางแดดเดิมหมด
เป็นหัวเดียวด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ได้ช่วงล่างไป อาจจะช่วงล่างมันก็จะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ละทีนี้จะขับสบายๆ
ใช่ครับแต่พอขับตอนนี้ขับสบาย
snorkel ก็น่าจะทำเองใช่ไหมพี่
อ่ะครับผม อันนี้ <laughs> ทำเอง
ทำไม่ยาก
ใช่
ระดับพี่สาครนั้นทำไม่ยาก
ตามความชอบ
เจาะสองรูด้วย
ขยาย
ขยายอ๋อขยายขยายช่องลับให้
ใช่ฮะ ขยายช่องรับลม
ให้ให้ให้
ให้ให้ให้โตขึ้น
ให้มันดูดได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ ให้เร็วขึ้น
ถ้าไม่งั้นมาท่อเดียวไม่ไหวใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็เข้ากรองอากาศก่อนที่จะ เข้าสู่ปากเทอร์โบ
ใช่
ใช่ครับแล้วก็เทอร์โบยิงสดเลย เข้าลิ้นปีกไม่ต้องผ่านอินตรงอินเตอร์ไม่มีใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่ต้องฮะลดแรงบิด <laughs> เอาแรงบิดอย่างเดียว
อ่า เอาแรงบิดอย่างเดียว
อ่า
คันนี้วินวินของอะไรครับพี่
วินเอ่อตัวนี้เป็นของคอมคอมอัพ
ท็อปอัพ
อ่าคอมอัพ
อ๋อพัมอัพ
อาจจะโบราณหน่อย
ครับ
อ่าโบราณหน่อย
เป็นวินไฟฟ้าหรือว่าเป็นวิน
ไฟฟ้าฮะ ช้าแต่ชัวร์
ใช้งานได้ใช่ไหมพี่ยังใช้ยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหม
หนัก ได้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 
<laughs> สวยงามสวยงาม LN 106 คันนี้ปกติแล้วคันนี้พี่วางแผนเอาไว้ว่า จะเอาไปใช้งานแบบไหนบ้าง
ก็คือเที่ยวกับเพื่อนนี่แหละครับ
เที่ยวธรรมดาเที่ยวเที่ยว
ใช่ธรรมดาก็ลุยลุยได้มั่งแต่ไม่ไม่เยอะมากอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับ เฟืองท้ายเฟืองท้ายเบอร์อะไรครับอันนี้
เบอร์ยังยังเก้าสี่หนึ่งเหมือนเดิม
เก้าสี่หนึ่ง หน้าหลังเหมือนเดิม
ใช่ ใช่เหมือนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ก็วิ่งได้ทั้ง on road off road คุณผู้ชม
ออนรถออฟรถอ่าใช่ครับ
ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยรอบน่าจะอยู่ประมาณสัก สามพัน สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ได้เนาะ
สามพันกว่าอยู่ตัวเนี้ย
สามพันกว่าอยู่เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าใช้งานสบายๆสำหรับ
ใช่ น้ำมันก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
น้ำมัน
ถือว่าผ่านอยู่
ผ่านอยู่แต่ว่าถ้าไม่เซ็ตเทอร์โบนี่ไม่ไหว
พอใช้ ไม่ไหว
ไม่ไหวแน่นอน
ตอนตอนตอนที่ยังไม่ทำอ่ะ
ครับ
รู้สึกว่าถ้าวิ่งร้อยหนึ่งโคตรเปลืองเลยอ่ะ เปลืองมาก
<laughs>
เพราะว่าอย่างที่ล้อล้อมันโตแล้วเราไม่ได้ทดด้วยไง
ครับ
เออตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เกาะ
อ๋ออ่าใช่ใช่
ยังไม่ได้เกาะเทอร์โบให้
ใช่ครับอันนี้ก็พอล้อโตปั๊บเราก็ใส่เทอร์โบช่วยก็
ก็
ไปได้อีกหน่อยหนึ่ง
ทีนี้ก็สมมุติได้อยู่ครับ
พี่สาครอย่างนี้ถามหน่อยแล้วมันไม่กินมันมันถือว่าเป็นไปโหลดเครื่องหนักไหมในเมื่อเราใส่เทอร์โบเพิ่มเข้าไป
ถามว่าโหลดไหมไม่นะครับ เพราะมันคืออย่างแมทแมทโครงแมทเทอร์โบเราไม่ได้ใส่แบบตัวลูกโตมากก็ไม่ต้องเค้นมากฮะคือ
ครับ
แรงบิดตอนต้นๆอ่ะมันมันมาไว
ครับ
มันก็เลยไม่ต้องเค้นฮะ
บางทีคุณผู้ชมบางคนอยากแบบเครื่อง เอ็น เอ ธรรมดาอย่างเงี้ยจะมาเซ็ตเทอร์โบกลัวว่าเครื่องจะจะพังจะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยให้พี่
ไม่ไม่มันมีที่มันมีที่ควบคุมของมัน
ครับ
ในตัวเทอร์โบว่าเราจะใช้มากน้อยขนาดไหน
อืม
ใน limit ที่เครื่องยนต์เราอ่ะรับได้
อืม
เราไม่ได้เอาแรงแบบตะบี้ตะบานเหมือนรถในในสนามแข่ง
อืมอืม
ฮะเราเน้นใช้งาน
ก็คือเขาเรียกว่าปรับ boost ได้
ปรับ boost ได้
ว่าจะเอากี่ปอนด์กี่ปอนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่
อ๋อนี่
เราไม่ไม่ไม่แรงเกินไป
ได้ก็ถ้าเกิดใครอยู่ระแวกเนี่ยอีสานขอนแก่น มาได้ใช่ไหมพี่มาขอคำปรึกษาพี่สาครได้เลยเนาะ
ได้ครับ ได้ฮะได้
อยากจะเซ็ตเทอร์โบในทั้งดีเซลเบนซินเลยไหมหรือว่าที่นี่
ส่วนมากผมจะเน้นเป็นดีเซลมากกว่า
ดีเซลดีเซลมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรถใหม่ๆ common rail ไม่น่ามีปัญหาเขามีเทอร์โบอยู่แล้ว
มีเทอร์โบอยู่แล้วพวกนั้นเขาชอบตรงไหนเขาก็ซื้อใส่ซื้อใส่ไม่ต้องมานั่งเซตแบบนี้
อ่า อืมใช่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะก็เหลือแต่ว่า
อืม รุ่นใหม่
service อย่างเดียวนะมาที่นี่ได้
ได้ service ได้โอเค
มาที่นี่ได้สบายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเซ็ตเทอร์โบก็ลองมาดูครับขอนแก่นเทอร์โบ
ครับ ครับผม
สบายๆเลยมาหาพี่สาครได้นี่ร้านเริ่มเทิมเลยคุณผู้ชม ขอบคุณพี่สาครมากๆครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผมครับ
ที่เปิดรถ rare item ให้ผมดู LN 106 ที่เป็นที่ใฝ่ฝันของใครๆหลายคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยสวยๆครับพี่สวยครับพี่
สวย ครับผม
ขอบคุณคร
ครัับ
บ